ก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูส่งงานพานท้ายวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นพานท้ายไม้แอดนะครับ เคลือบสีมะเกลือ ใส่ชุด ถังหน้านะครับ ค้อนเป็นเฟรมเหลี่ยม ร่องเกตสองตัวนะครับ เดินร่องให้พร้อมใส่ครับ ขอบไกสีดำแกะลายหน้าหลัง อันนี้ก็เป็นไม้แอดนะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งเป็นเคลือบด้านนะครับ มีรองแก้มปรับระดับนะครับ ขึ้นลงได้ ตามระยะสายตาเล็งกล้องนะครับ นี่ล็อกแกนสองเสานะครับ เสาก็จะฟิตๆหน่อยนะครับ พอดีรูเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ ทรงกำคอ โอเคครับ สนใจก็ สอบถามทางข้อความเพจได้เลยนะครับ หรือท่านใดที่ดูวิดีโอจากใน YouTube ลิงก์เพจกับลิงก์ไลน์อยู่ใต้วิดีโอนะครับ กดลิงก์แล้วทักเข้ามาได้เลยครับ มีทรงให้เลือกเยอะมากนะครับ ทรงกำคอ ทรงมือสอดนะครับ ทักเข้ามา ขอดูตัวอย่างได้ครับ ราคาไม่แพงนะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด รับชมคลิปวิดีโอ ส่งงานถัดๆไปนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.